เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วนะคะ วันนี้คลิปนี้เราจะมาจับตาบ่ายโมงครึ่งของวันนี้นะคะ สอนเตรียมแถลงราคาอ้อย แปดร้อยเก้าสิบ บาทต่อตัน เคลียร์ทุกข้อทุกปัญหาทุกข้อสงสัยนะคะ โดยคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายหรือสอนมีมติเห็นชอบราคาอ้อยขั้นต้นฤดูการผลิตปี หกแปดทับหกเก้า ที่ แปดร้อยเก้าสิบ บาทต่อตัน การกำหนดราคาดังกล่าวสร้างความไม่พอใจให้แก่เกษตรกรชาวไร่อ้อย เนื่องจากมองว่าทำให้ขาดทุนจากต้นทุนการผลิตที่สูง สอนเตรียมจัดแถลงข่าวในเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีของวันนี้นะคะ เพื่อชี้แจงประเด็นราคาและการประกาศมาตรการช่วยเหลือด้านต้นทุนแก่พี่น้องเกษตรกร ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา คณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายได้มีมติเห็นชอบ ราคาอ้อยขั้นต้น ฤดูการผลิตปี หกแปดทับหกเก้า ราคาเดียวทั่วไทยนะคะ ในอัตรา แปดร้อยเก้าสิบ บาทต่อตันที่ระดับความหวาน สิบ ซี ซี เอส พร้อมกำหนดอัตราขึ้นลงของราคาอ้อยที่ ห้าสิบสามจุดสี่ศูนย์ บาทต่อ หนึ่ง หน่วย ซี ซี เอส และผลตอบแทนการผลิตและจำหน่ายน้ำตาลทรายอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบเอ็ดจุดสี่สาม บาทต่อตัน ทั้งนี้ได้ผ่านกระบวนการรับฟังความคิดเห็น หรือประชาพิจารณ์จากเกษตรกรชาวไร่อ้อย โรงงานน้ำตาลและผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ตามมาตรา สี่สิบ แห่งพระราชบัญญัติอ้อยและน้ำตาลทรายปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เรียบร้อยแล้วนะคะ โดยจะเสนอต่อคณะรัฐมนตรี หรือครม.เพื่อพิจารณาความเห็นชอบในเร็วๆนี้ ก่อนที่จะประกาศกำหนดในราชกิจจานุเบกษาต่อไป อย่างไรก็ดีนะคะ ผลจากการประกาศราคานี้ ทำให้ชาวไร่อ้อยทั่วประเทศเกิดความไม่พอใจ เนื่องจากราคาดังกล่าวทำให้เกษตรกรขาดทุน เนื่องจากการปลูกอ้อยต้นทุนต่อไร่สูง การจัดการเยอะ หักแล้วไม่เหลืออะไรเลย เรียกว่าโรงงานได้ของเกษตรกรตาย และที่สำคัญเป็นราคาเมื่อ สิบ ปีที่แล้ว โดยอัปเดตล่าสุดจากเพจ Facebook โรงงานน้ำตาลแห่งประเทศไทย ซึ่งแอดได้อัปเดตไปเมื่อคืนนี้นะคะ ได้ระบุว่าคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายหรือสอนจะจัดประชุมในวันอาทิตย์ที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เริ่มเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที โดยจะเชิญชาวไร่อ้อย และโรงงานน้ำตาลเข้าร่วมรับฟังประเด็นหลักเกี่ยวกับมาตรการตัดอ้อยสดปีผลิต หกแปดทับหกเก้า เพื่อป้องกันความสับสนพร้อมแถลงมาตรการรองรับต้นทุนที่พุ่งสูงในปีนี้ นี่คืออัปเดตล่าสุดสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะคะ ช่วงบ่ายแอดจะมาอัปเดตว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อัปเดตวันนี้ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด